ตอนเงามายา
เฮ้ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
อยู่คนเดียวคนยังเหงาสินะ
ฮะ
ฉันจะเป็นคู่ให้เธอเองนะ
เดี๋ยวแก
เฮ้ย
เฮ้ย
เยอะ
เออ ไม่เป็นอะไรนะเจียกิ
แบบนี้ไม่ไหวแน่
พวกแกน่ะอย่ามาดูถูกพวกเราว่าเป็นแค่พวกกระจอกนะ ทุกคนที่อยู่ตรงนี้น่ะต่างก็เป็นหน่วยหลักของคณะกรรมการกันทั้งนั้น
ว่าแต่แกเป็นใคร
ฮะ
ก็เมื่อกี้นี่บอกไปแล้วยังไงล่ะก็เจ้าคนที่เมื่อกี้ถูกนัดจังเล่นงานไปไงอะ
โอ้ จะว่าไปที่แถวลืมมันสมองเหมือนจะมีความทรงจำแบบนั้นอยู่นะ
แก ตายซะเถอะ
ต้องขอขอบใจแกมากเลยนะ ถ้ามาพากกันแบบนี้หาได้พักพอสมควรเลย
นี่
ฉันจะเปิดทางให้จนถึงลิฟต์นะ รีบวิ่งหนีไป เข้าใจไหม
เจียกิ
งั้นก็ ไปเลย ฮิเนริคุโก บาเคโฮเคน มันเป็นความไม่พอใจและรู้สึกไม่เข้าท่าเป็นอย่างมากเลย ถึงจะบอกว่าเขาเรื่องคณะกรรมการก็ตามแต่กลุ่มใจรักมวยปล้ำของเราก็ถือว่าเป็นลูกเมียน้อยในโรงเรียนนี้ หลังจากลำบากมา3 ปี กูอุตส่าห์ได้รับคำสั่งให้มาเป็นเพชฌฆาตได้แต่แล้ว ไม่นึกเลยว่าจะได้รับหน้าที่ให้แค่มาดักพวกกระจอกอย่างนี้ ไม่คิดว่าน่าเศร้าบ้างเลยอย่างนั้นเหรอ
มันพึมพำอยู่ได้น่ารำคาญจริงๆเจ้างั่ง เฮ้ย จ๋า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยฉันน่ะไม่ว่างมาเสียเวลากับแกแม้แต่วินาทีเดียว พวกกระจอกน่ะมันแกตั้งหาก
ย่า ย่า อา ย่า เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่ว่าไม่มีแม้เงาของแรงกดดันอย่างในตอนนั้นเลยแม้แต่น้อย
เรามันยืดได้เกินกว่าที่เห็นอีกทำให้กะระยะไม่ได้เลย ระยะมันกว้างเกินไป
ย่า
ไม่ได้สิ ตรงนี้ต้องมีสมาธิกับการต่อสู้
ไม่รู้สึกถึงแรงกดดันในตอนนั้นจริงๆ สู้ไหวแน่ แต่ตอนนี้เยนี่ก็เป็นแค่แม่สาวนักยิวยิสูธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง ย่า ย่า เอ้ อา ฮึ อย่างนี้นี่เองคิดอยู่แล้วเชียวว่ามันน่าแปลกที่เอาแต่หนีขึ้นข้างบน แบบนี้เองอย่างนั้นเหรอ
ความน่ากลัวของพลองคือรูปแบบการโจมตีที่แปรผันไปได้หลายทิศทางถ้าอย่างนั้นแล้ว ในตำแหน่งนี้ในทางเดินแคบๆอย่างนี้นอกจากการแทงที่ไม่มีวิธีโจมตีอย่างอื่นเหลืออีก ชุดแรกหลบได้แน่ ปัญหาคือหลังจากนั้น ฉันจะเข้าประชิดได้เร็วกว่า หรือว่าเขาจะปล่อยชุดสองได้เร็วกว่าฉัน มาตัดสินกันเลย
นัตสึเมะมายะ ขอชมพลังที่แท้จริงของเธอหน่อยเถอะนะ
เธอเสียใจทีหลังไม่รับรู้ด้วยนะ
ดูเหมือนว่าแค่นี้ก็เต็มกลืนแล้วล่ะสิ แต่การโจมตีครั้งต่อไปนี่แหละ ฮะ อุ๊ย ฮะ อุ๊ยฮะ
เฮ้ย
ฮะ อ้า
หนักข้อไปหน่อยเลยเนี่ย พวกเจ้าหนูมีทากายานางิอยู่ด้วย ยังไงก็คงพอเอาตัวรอดล่ะ ปัญหาก็คืออายะ จริงๆเลย หญิงโง่นั่น รวนสรุปไปได้
ไม่ให้ไปหรอก การต่อสู้กับฉันน่ะมันยังนับจากนี้ไปตั้งหากล่ะ
จากสภาพที่เสียเปรียบ ยังอุตส่าห์ลากให้เข้ามาสู้กันได้อย่างเท่าเทียมอีกนะ ร้ายมาก ก็อยากจะชมแบบนั้นอยู่หรอกแต่ว่า ยังมีสิ่งที่เธอเข้าใจผิดอยู่อีกอย่างหนึ่ง
หืม
ที่มันไม่ใช่พลองธรรมดาหรอก เธอได้ก้าวเหยียบเข้ามาหาที่ตายเองแล้ว
อะไรกันน่ะ
วิชาลับชินวุโซที่สืบทอดในสำนักทากามิ อินจูโยโนอิจิไค
ท่านโซอิจิโร่ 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 นี่อะไรกัน นี่มันความทรงจำของท่านโซอิจิโร่นี่ ภาพมัน ค่อยๆหลั่งไหลเข้ามา ตระกูลขับไล่ปีศาจ จะมีสิ่งที่อยู่ภายในร่างตนที่จะคอยเรียกร้อง แล้วกลายเป็นปีศาจเพื่อกวาดล้างปีศาจ นับแต่อดีตมาแล้ว ทั้งปีศาจและมนุษย์ต่างก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่ถูกสาปอย่างน่าสังเวช แต่ว่าโซอิจิโร่ อย่าได้เครียดแค้นล่ะ ความโกรธและความแค้นจะทำให้จิตปั่นป่วน ด้วยจิตที่ปั่นป่วนจะทำให้ไม่อาจใช้พลังได้อย่างถูกต้อง
ไม่ ผมจะต้องแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปกว่านี้ แล้วก็ผมจะฆ่าทุกคนที่ทำให้แม่ต้องมาเป็นแบบนี้
การแข็งแกร่งขึ้นเพื่อทำร้ายผู้คนนั้น มันก็เหมือนกับการทำให้ฝ่ายตรงข้ามแข็งแกร่งขึ้นเพื่อทำร้ายตนเองนั่นเอง ความแข็งแกร่งที่แท้จริงนั้น คือการปกป้องสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยที่ไม่เกรงกลัวว่าตนจะต้องเจ็บตัว จงภูมิใจเถอะ ตระกูลนางิได้ทำเช่นนั้นจนเป็นตระกูลที่ยอมสร้างรอยแผลให้กับตนเองเพื่อแลกเปลี่ยนกับการป้องกันชีวิตผู้คนอีกมากมาย ในตอนนี้ลูกอาจจะยังไม่เข้าใจที่แม่พูด แต่ว่า ในตอนที่ลูกเข้าใจคำพูดนี้อย่างแท้จริงแล้ว เมื่อถึงตอนนั้น ร่างกายของลูก จะไม่ใช่มีปีศาจ แต่จะมีมังกรอยู่
เออ
ขี้โกงจริงเลยนะ
เฮ้ย
ทุกทีมีแต่ฉัน เท่านั้นที่รู้เรื่องท่านโซอิจิโร่
เฮ้ย
สักวันหนึ่งหากท่านโซอิจิโร่รู้และเข้าใจฉันเท่าๆกับ ที่ฉันรู้จักท่านโซอิจิโร่แล้วล่ะก็ มันก็คงจะดีนะ
พอเถอะ มารู้ผลกันไปละ ถ้าหากลงมือมากกว่านี้แล้วก็มันไม่จบลงแค่เจ็บตัวแน่
เสียใจด้วยนะ จะให้มีแต่ฉันเท่านั้นที่นอนอยู่ไม่ได้ ในฐานะภรรยาด้วย
กี้ มีใครเรียกเรา
เจ้านี่ นี่มันอะไรกัน ฉันเห็นภาพลวงตาอยู่หรือไงอะ นี่ ดูเหมือนว่า ฉันจะดูถูกนายมากเกินไปหน่อยซะแล้วละมั้งเนี่ย
นอนไปซะ อย่าให้ต้องพูดหลายครั้งเลยนะ ฉันน่ะไม่มีเวลาว่างมากัดกับนายนะ
ไอ้ นี่เป็นการตอบแทนที่โจมตีมาเมื่อกี้นี้ ยืนขึ้นสิ สังอาราแมสคนนี้จะทุ่มเททั้งกายและใจเป็นคู่ต่อสู้ให้เอง คราวนี้เป็นตาของแกที่จะต้องใช้ท่ากลับใส่ฉันแล้ว <laughs>
จริงๆเลย ต้องให้พูดอีกสักกี่ครั้งกี่หนกันแน่ ว่าฉันน่ะไม่มีเวลาว่างมาเล่นกับพวกกระจอกอย่างแก แต่ว่า มันช่วยไม่ได้นะ จะอยู่เล่นด้วยสักหมัดก็แล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ย
คิดจะหนีเหรอ
เช่ มานี่
โอ้ย
เข้าไปอยู่ข้างในซะ
แต่ว่า
หน้าเร็วเข้า
พูดอะไรกันนะอย่ามาพูดอะไรบ้าๆสิ
ถ้าทำตัวเป็นเด็กดีแล้วล่ะก็หลังจากนี้จะให้จูบจนหนำใจเลย
แหมบ๊อบ
นี่ ตายซะแก
พอได้ประมือกันแล้วถึงได้รู้เป็นครั้งแรก ว่าทำไม ว่าทุกคนถึงได้เกรงกลัวนัสเบะมายะกันนัก สาเหตุที่ทุกคนรังเกียจ และไม่เข้าไปยุ่งด้วย คืออย่างนี้นี่เอง
ก็ขอชมเชยจิตใจที่ต้องการชนะอย่างแรงกล้านั่นนะแต่ว่าเมื่อยืนขึ้นมาแล้วเราก็มิอาจออมมือให้เช่นกัน ยอมแพ้ซะเถอะ
เสียใจด้วยนะ ที่คงจะยอมไม่ได้การที่คิดว่าแผนที่วางไว้ตลอดจนการเตรียมสถานที่และอาวุธจะทำให้เอาชนะได้นั้น ดูเหมือนว่ามันจะเป็นความคิดตื้นๆของฉันเอง แต่ว่าฉันจะแพ้ไม่ได้ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามมีแต่เธอเท่านั้น ที่ไม่ว่ายังไงก็ต้อง
ยังมีมีดอีก4 เล่มเหรอ น่าจะขว้างไปแล้วกว่า20 เล่มนี่นะ ไม่ว่าจะลงมือสักกี่หนก็เอาชนะเราไม่ได้หรอก
ถึงจะอย่างนั้นก็ตาม ฉันก็ต้อง ชนะให้ได้ สิ่งที่คอยค้ำจุนฉันไว้ก็คือตำแหน่งรองประธานคณะกรรมการ สิ่งนั้นหมายถึง การได้อยู่เคียงข้างรับใช้ท่านประธานผู้นั้นซึ่งนับเป็นความยินดีอย่างที่สุดของฉัน ตัวเธอที่ละทิ้งจุดยืนทั้งๆที่ยังไงก็ต้องได้มันอยู่แล้วจะมาเข้าใจฉันได้ยังไงกัน เฮ้ย เฮ้ยนี่นะ
เล่ม2 เล่ม3 เล่ม4 เล่ม มีเล่มที่5อยู่จริงๆด้วยนะ วิชาถนัดของอิซูซุมีดเงาหากหลบมันได้แล้วก็
อะไรกันอะ
เราเองก็จะแพ้ไม่ได้เหมือนกัน เราเป็นขุนพลของเจ้าพวกนั้น จะแพ้ไม่ได้ จะยอมให้พวกเจ้าทำลายพวกนั้นไม่ได้อย่างเด็ดขาด ความหนักอึ้งของสิ่งที่เราแบกรับอยู่นั้น มันต่างกับเจ้าอย่างเทียบกันไม่ได้เลย วิชาสำนักซัสเมะ คอนโกฮัชิเกะ เรนทันเทนเบนเทคคังเกเกะ เสร็จละ ฮะ
ไม่ไหวพลังในร่างกายมันไม่เหลือแล้ว วิชาจะหมดฤทธิ์แล้ว เจ็บใจนัก สภาพที่ไม่เคยมีใครได้รับรู้เนี่ยกลับต้องมาถูกยายนี่เห็นซะได้
เคยได้ยินมา ว่ามีวิชาปราณดัดกายเพื่อทำให้ชั้นไขมันซ่อนเข้าไปในร่างกาย ยายนี่ ก็สงสัยอยู่แล้วสิว่าซ่อนอาวุธลับตั้งมากมายเอาไว้ที่ไหนกัน
ไม่ไหวแล้ว
ฮะ หลบให้พ้นแน่
อื้อหือ วันนี้ฉันก็ยังสวยสุดๆเช่นเคย ในที่สุดก็มาถึงจนได้นะ กำลังรออยู่เลยล่ะ มิซึโอมิ